สวัสดีครับ ต้อนรับคุณครับเข้าสู่ B-inside ในสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์ที่เราจะมาพูดคุยกันสบายๆนะครับ กับข้อมูลต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับของรถจักรยานยนต์ที่จะเปิดตัวใหม่ล่าสุดครับ Honda Dax 125 จาก Honda ครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ และก็น้องๆ นะครับที่ไม่มีเวลาดูคลิปนี้จนจบนะครับหรือว่าไม่อยากดูคลิปนี้จนจบนะครับผมมาสรุปสั้นๆ ให้ตั้งแต่หัวม้วนกันเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของ B-inside นะครับ Honda DAX 125 ครับจะมาพร้อมเฟรมใหม่นะครับแล้วก็รวมไปถึงระบบเบรกนะครับระบบไอเสียจะเป็นของ CT 125 ครับ ระบบการสะเทือนทั้งหมดครับยกมาจาก Monkey 125 ครับเครื่องยนต์ 125 cc ครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงราคาครับราคาตัวเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 90,000 บวกๆนะครับส่วนราคาตัว Limited จะอยู่ที่ 100,000 บวกๆนะครับจะเปิดตัวในเร็ววันนี้นะครับกำตังรอกันไว้เลยนะครับได้เสียเงินกันแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณนะครับอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับกับ Honda Dax 125 กด Subscribe รอไว้ให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องของ Honda Dax 125 จาก Honda ครับ
B-inside. B-inside.
ก่อนที่เราจะไป วิเคราะห์ข่าวลือนะครับวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหมดของ Honda DAX 125 นะครับผมจะขออนุญาตที่จะพาคุณไปรู้จักกับโปรเจกต์ของ Honda DAX แล้วก็รวมถึงประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆของ Honda DAX กันนะครับ Honda DAX 125 ครับเป็นการต่อยอดความสำเร็จมาจากรถ Honda C 125 Honda Monkey 125 Honda CT 125 ครับรถในแนว Modern Retro ครับรถในแนว Japan Retro รถในแนว Trail นะครับทั้ง3รุ่นนี้ประสบความสำเร็จมากๆในบ้านเรานะครับแล้วก็ทำให้ Honda ครับ remake รถ Honda DAX กลับมาวางจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เลิกผลิตไปในช่วงประมาณสักปี 2000 โดยประมาณนะครับเพราะว่าติดปัญหาด้านโครงสร้างภาษีรถจักรยานยนต์ภายในประเทศญี่ปุ่นนะครับจนตอนนี้ครับ Honda DAX เราก็กลับมาวางจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับทั้งในส่วนของในเมืองไทยในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาว่ากันว่าจะเปิดตัวพร้อมกันครับมีการจองตามสไตล์ของ Honda ครับมีการส่งถึงมือผู้ซื้อตามสไตล์ของ Honda เหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาพูดถึงประวัติโดยคร่าวๆของ Honda DAX 125 กันนะครับ ประวัติโดยคร่าวๆของ Honda DAX เนี่ย เริ่มต้นที่ประมาณสัก ปี 1969 โดยประมาณนะครับ เริ่มต้นที่ขนาด 50 cc นะครับ หลังจากที่ Honda เปิดตัว Monkey ไปเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นครับ รหัสจะ Honda DAX เนี่ยจะมีทั้ง ST50 ครับ ST70 ST90 นะครับสำหรับ Honda DAX ครับเขาว่ากันว่ามีแรงบันดาลใจมาจากน้องหมาพันธุ์ดัชชุนนะครับ แล้วก็ในบางครั้งครับโลโก้ของ Honda DAX ก็ยังมีรูปน้องหมาพันธุ์ดัชชุนด้วยนะครับสำหรับ Honda DAX ครับ มีการออกแบบในแนว Broken Horizon นะครับ แล้วก็ใช้เหล็กปั๊มขึ้นรูป 2 แผ่นครับมาประกบกันนะครับ ใช้วิธีการเชื่อมด้วยเทคโนโลยีของรถยนต์ครับ ย้ายถังน้ำมันเอาไว้ใต้เบาะนะครับ ในส่วนของคอก็สามารถถอดออกได้ครับ แล้วก็สามารถปลดสายต่างๆ ได้ทำให้เราสามารถเอา Honda DAX เนี่ยใส่ท้ายรถแล้วก็ไปขี่ในวันสบายๆ ที่เราไปปิกนิกกัน นี่คือ Honda DAX ในยุคก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของ Honda DAX ในปีนี้กันครับ มาครับ คราวนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของความเป็นไปได้นะครับ จากข่าวลือทั้งหมดนะครับ แล้วก็การยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ของผมนะครับ ที่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้นะครับว่าได้แหล่งข่าว ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนนะครับ Honda DAX 125 ที่จะวางจำหน่าย ในคราวนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด 125 cc ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ ระบบคลัตช์จะมีหรือเปล่า มีหรือไม่มีเนี่ย คงจะบอกไม่ได้ แต่ลองไปสังเกตHonda DAX ตัวสุดท้ายที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ครับยังเป็น 4 เกียร์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้เกียร์ตัวใหม่ของ Honda Grom ตัวล่าสุดที่เป็น 5 เกียร์ที่สามารถลากรอบได้ยาวๆนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้อของ Honda Monkey ครับระบบการสะเทือนทั้งหมดเป็นของ Honda Monkey ครับ เบรกแล้วก็ไอเสียเป็นของ CT 125 ครับ เฟรมเป็นเฟรมใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมไปถึง คอที่ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวเรือนไมล์ไม่ได้ฝังอยู่ในไฟหน้านะครับ ราคาวางจำหน่ายโดยคร่าวๆนะครับ ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 90,000 บวกบวกครับ ตัว Limited อยู่ที่ 100,000 บวกบวกนะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆที่เอามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เอามาแยกแยะย่อยให้คุณได้รู้จักกันก่อนที่จะเปิดตัวกันจริงๆกับ Honda DAX 125 ใหม่ล่าสุดนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณทุกท่านครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะครับในช่อง B-inside นะครับ ขอบคุณสำหรับทุก Subscribe ครับ ขอบคุณสำหรับทุกยอดไลค์ทุกๆการแชร์นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ผมจะตอบในทุกคอมเมนต์นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ กับ Honda DAX 125 นะครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ วันนี้บ๊อบบี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ